สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะครับกับ การเรียนรู้หะดีษผ่านทางรายการวิทยุเสียงอิสลามนะฮะเราก็ยังอยู่ในการเรียนรู้หะดีษที่เรียกว่าอัรบะอีนนะวะวีสี่สิบหะดีษที่อิหม่ามนะวะวีได้ทำการรวบรวมเอาไว้หรือว่าสี่สิบสองหะดีษที่อิหม่ามนะวะวีได้ทำการรวบรวมเอาไว้วันนี้เรามาถึง หะดีษที่ที่เก้านะฮะ อันอบีฮุรอยเราะห์อับดุลเราะห์มานบินซัครรฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุกาลสมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลมานะฮัยตุกุมอันฮุฟัจตะนิบูฮ์วะมาอะมัรตุกุมบิฮิฟะตูมินฮุมัสตะฏอตุม ฟะอินนะมาอะฮละกัลลซีนะมินกับลิกุมกัษเราะตุมะซาอิลิฮิมวะอิคติลาฟุฮุมอะลาอัมบิยาอิฮิม ใน หะดีษบทนี้เนี่ยมี เรื่องราวที่ให้เราได้เรียนรู้อยู่หลายเรื่องด้วยกันประการที่หนึ่งก็คือการเรียนรู้ในเรื่องของ การปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ได้ใช้ให้ปฏิบัติประการที่สองก็คือเรื่องของการ การ ยับยั้งจากสิ่งที่อิสลามได้ ได้ห้าม แล้วก็ยังมีเรื่องของการ อะไรนะสาเหตุ ที่ทำให้ประชาชาติก่อนหน้านี้เนี่ย ได้ พินาศลงไปเนี่ยเพราะอะไรมีสาเหตุอะไรและหะดีษบทนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหะดีษที่สั้นๆแต่ว่าความหมายนั้นครอบคลุมเหมือนดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นคนที่ ได้รับได้รับและได้รับญะวามิอัลกะลิม ญะวามิอัลกะลิมก็คือคำพูดที่สั้นๆแต่ความหมายรวมท่านนบีได้บอกว่าวะตีตุคัมซันลัมยะตะฮุนนะอะฮัดุนกับลีฉันได้รับมาห้าอย่างซึ่งนบีก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีใครได้รับแบบที่ฉันได้รับเลยแล้วท่านนบีก็ได้กล่าวหนึ่งในห้าอย่างนั้นก็คือวะตีตุญะวามิอัลกะลิมฉันได้รับการการอะไรฮะการมีญะวามิอัลกะลิมก็คือการมีคำพูดที่ครอบคลุม คือคำพูดสั้นๆน่ะแต่ว่าความหมายนั้นครอบคลุมอย่างมาก นะอันนบีฮุรอยเราะห์หะดีษบทนี้นะจากท่านอบูฮุรอยเราะห์อบูฮุรอยเราะห์เนี่ยชื่อของเขาคืออับดุลเราะห์มานบินซัครอัดดาวซี ว่ากันว่าชื่อของอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยนักวิชาการมีความขัดแย้งกันมากว่าชื่อของเขาเนี่ยคืออะไรเพราะว่าเขาเป็นที่รู้จักในในนามของในนามในนามในนามกุนยะกุนยะคือฉายาที่เริ่มต้นด้วยกับอบูหรืออุม นะ เพราะนั้นอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยเขาเป็นคนที่ ชอบชอบแมวนะหรือว่าพัวพันอยู่กับแมวนะเขาชอบเลี้ยงแมวแล้วแมวก็ชอบพัวพันอยู่กับเขา งั้นในในในทัศนะที่ ที่รอจียะหรือว่าที่ที่ที่มัชฮูรที่เป็นเป็นที่รู้กันเนี่ยชื่อของอบูฮุรอยเราะห์คืออับดุลเราะห์มานบินซัครอัดดาวซีนะอบูฮุรอยเราะห์ได้บอกว่าสมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว อบูฮุรอยเราะห์บอกว่าฉันได้ยินเพราะอะไรฮะหลังจากเขารับอิสลามเนี่ยเขาก็อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็เป็นซอฮาบะห์ที่รายงานหะดีษ มากที่สุด จากบรรดาซอฮาบะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้บอกว่ามานะไฮตุกุมอันฮุฟัจตะนิบู วะมาอะมัรตุกุมบิฮิฟะตูมินฮุมัสตะตอตุม อะไรก็ตามที่ฉันได้ได้ห้ามพวกเจ้าเนี่ย ฟัจตะนิบูพวกเจ้าทั้งหลายก็ก็จงทำการทำการออกห่าง ว่าณตรงนี้เนี่ยสิ่งใดก็ตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ห้ามพวกเจ้าคืออะไรก็ตามที่ท่านนบีได้ได้บอกให้เราหยุด ในการปฏิบัติสิ่งนี้เนี่ย เราก็ต้อง ต้องหยุดสิ่งนั้นทันทีนะแล้วก็มานะไฮตุกุมอันฮุฟัจตะนิบู ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าจุมละชรตียะห์เป็นประโยคที่มีการมีการวางเงื่อนไขนะว่า อะไรก็ตามที่ ฉันได้ห้ามพวกเจ้าเอาไว้เนี่ย คำตอบก็คือฟัจตะนิบู พวกเจ้าทั้งหลายก็จง จงออกห่าง แล้วก็จงออกห่างจากสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ห้ามพวกเราไว้วะมาอะมัรตุกุมบิฮิฟะตูมินฮุมัสตะตอตุม และอะไรก็ตามที่ฉันได้สั่งให้พวกเจ้าได้ปฏิบัติได้กับสิ่งนั้นเนี่ยฟะตูมินฮุมัสตะตอตุมพวกเจ้าทั้งหลายก็จง จงปฏิบัติ จากสิ่งนั้นตามที่พวกเจ้าทั้งหลายได้มีความสามารถ นะว่าอะไรก็ตามที่ฉันได้ใช้ให้พวกเจ้าทำเจ้าก็ทำไป แล้วอะไรที่ฉันได้อะไรฉันห้ามพวกเจ้าเจ้าก็ต้องยับยั้งแต่อะไรก็ตามที่ฉันใช้ให้พวกเจ้าทำเนี่ยเจ้าก็จงทำตามความสามารถตรงนี้เนี่ยพอตอนท่านนบีได้บอกว่า อะไรที่ฉันห้ามเนี่ยพวกเจ้าก็จงหยุดทันทีเลย หมายความเวลาตอนที่ห้ามเนี่ยท่านนบีไม่ได้บอกว่าจงหยุดมันตามความสามารถไม่ใช่ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาห้ามเนี่ยห้ามการปฏิบัติเราก็สามารถหยุดยับยั้งได้เลย แต่ว่าเวลาท่านนบีได้บอกว่าวะมาอะมัรตุกุมบิฮิฟะตูมินฮุมัสตะตอตุมและอะไรก็ตามที่ฉันได้ใช้ให้พวกเจ้าได้ปฏิบัติเนี่ยดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายก็จงต้องต้องทำการนำสิ่งที่ฉันได้ใช้ให้ปฏิบัติเนี่ยเอามา ตามที่พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยมีความสามารถหมายความว่าอิบาดะห์ ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ได้วางให้กับเราเนี่ย และเป็นสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องปฏิบัติเนี่ย เราต้องปฏิบัติ ตามความสามารถของเราหมายความว่าถ้าสามารถปฏิบัติ ตามอย่างสมบูรณ์แบบเราปฏิบัติเลย ถ้าไม่สามารถอย่างอย่างอย่างสมบูรณ์แบบพยายามในการที่จะทำตามที่เรามีความสามารถเช่นการละหมาดเรารู้เป็นวาญิบถ้าเราทิ้งเราเป็นบาปอย่างไรก็ตามผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยจะต้องไม่ทิ้งละหมาด ถ้ายืนละหมาดไม่ได้ศาสนาก็อนุโลมให้ตามความสามารถของเราคือให้เราทำการนั่งละหมาดถ้านั่งละหมาดไม่ได้เราก็ให้เรานอนละหมาดโดยให้เราทำการส่งสัญญาณละหมาดในการในการละหมาดเราอิสลามได้วางรูปแบบให้เราไว้อย่างมากมายถ้าหากว่าเราอาจจะละหมาดต้องอาบน้ำละหมาดถ้าอาบน้ำละหมาดไม่ได้หมายความมีอุปสรรคในการอาบน้ำละหมาดไม่ว่าจะไม่มีน้ำหรือว่าเราเป็นป่วยที่ไม่สามารถที่จะโดนน้ำได้ เราก็ทำการตะยัมมุมตามอิสลามได้ได้วางไว้กับเราอันนี้คือ คือกฎเกณฑ์ที่ที่อิสลามได้ ได้วางไว้ให้กับเราเพราะฉะนั้น ระหว่างคำสั่งให้ปฏิบัติแล้วก็การห้ามยับยั้งเนี่ย การห้ามเนี่ยเราต้องหยุดทันทีอิสลามห้ามสิ่งใดเราก็หยุดยับยั้งทันทีเลยแต่ส่วนการปฏิบัติเนี่ย ท่านนบียังบอกว่าฟะตูมินฮุมัสตะตอตุมพวกเจ้าทั้งหลายก็จงปฏิบัติสิ่งนั้นเนี่ยตามที่พวกเจ้าทั้งหลาย มีความสามารถ และในหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังบอกต่อไปอีกว่า ฟะอินนะมาอะฮฟะอินนะมาอะฮละกัลลซีนะมินกับลิมินกับลิกุมนะ บรรดากลุ่มชนที่มาก่อนหน้าพวกเจ้านะตรงนี้นะพี่น้องเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้กล่าวว่ากลุ่มชนก่อนหน้าพวกเจ้าเนี่ยคือโดยมากแล้วเนี่ยจะหมายถึงพวกอะฮ์ลุลกิตาบ ก็คือพวกพวกยะฮูดแล้วก็แล้วก็พวกนะซอรอท่านนบีได้บอกว่ากลุ่มชนที่มาก่อนหน้าพวกเจ้าเนี่ยเขาพินาศไปเนี่ย นะเพราะอะไรฮะฟินมาอะฮละกัลลซีนมินกับลิกุมกัสเราะตุมาซาอิลิฮิม พวกเขาทั้งหลายได้ถามเยอะนะคือถามมากนะเพราะฉะนั้นคนคนที่มาก่อนหน้าพวกเจ้าไม่ว่าจะเป็นพวกยะฮูดแล้วก็หรือว่าพวกนอซอรอเนี่ยสิ่งที่ทำให้เขาทั้งหลายได้ได้ได้พินาศไปเนี่ยคือการการถามมากอย่างเช่นในในในซูเราะห์บะเกาะเราะห์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอินนัลลอฮะยะมุรุกุมอันตัซบะฮูบะเกาะเราะห์แท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาได้ใช้ให้พวกเจ้าทำการเชือด เชือดวัว พวกนี้ก็ยังบอกว่า กอลูตัตตะคิดุนาฮุซวา นี่ ท่านจะมาดูถูกเราเหรอ จะมาล้อเล่นกับพวกเราเหรอ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ถามว่าแล้ววัวเนี่ยเป็นยังไงแล้ววัวเนี่ยสีอะไรแล้ววัวเนี่ยทำงานอะไร จนทำให้พวกเขาทั้งหลายเนี่ย ฟาซบะฮูฮามา กานูยัฟอะลูนจนทำให้เขาทั้งหลายทำการเชือดโดยที่เกือบจะไม่ได้เชือดแล้วเพราะอะไรฮะเพราะถามมากเพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์อะไรก็ตามที่ศาสนาได้วางมาให้กับเรา นะ ให้เราทำการปฏิบัติโดยที่ไม่ถามซอกแซกโดยที่ไม่ได้มีไม่ได้มีประโยชน์ และคำกล่าวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกัสเราะตุมาซาอิลิฮิมการที่พวกเขาทั้งหลายได้ ได้มีการถามมากเพราะฉะนั้นการถามมากเนี่ยเป็นสาเหตุของความความพินาศแต่การถามคืออะไรพี่น้องการถามเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ได้บอกเราว่าฟัสอาลูอะฮลัซซิกรอินกุนตุมลาตะอ์ละมูนพวกเจ้าทั้งหลายจงถามอะฮลุซซิกรคือบรรดาผู้รู้ หากพวกเจ้าทั้งหลายนั้นไม่รู้หมายความว่าอะไรก็ตามที่เราไม่รู้เนี่ยเราต้องถามถามถามผู้รู้แต่เป็นการถามที่นำมาสู่การปฏิบัติไม่ใช่การถามที่จะทำให้เราไม่สามารถที่จะทำการปฏิบัติได้ วัคติลาฟุฮุมอาลาอัมบิยาอิฮิมและการที่พวกเขาทั้งหลายนั้นมีความขัดแย้งกับบรรดานบีของเขาหมายความว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้พวกเขามีความพินาศเนี่ยก็คือการที่พวกเขามีความขัดแย้งกับบรรดานบีของพวกเขา นะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยกับการการและการฝ่าฝืนสิ่งที่บรรดานบีได้ได้ ได้ใช้เพราะนั้นชนก่อนหน้านี้เนี่ยพวกบันิอิสราเอลเนี่ยหลายๆคนที่มีความคัดค้านมีความขัดแย้งกับกับบรรดาบรรดาบรรดา บรรดานบีของพวกเขานบีเขาสั่งอย่างนึงเขาก็เขาก็ทำอีกอย่างนึงนะซึ่งเป็นสิ่งที่ ขัดแย้งอย่าง อย่างชัดเจนนะแล้ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในเรื่องของอิหม่ามเนี่ยว่าอินนามาจุอิลัลอิมามุลิยุตัมมะบิฮิฟะลาตัคตะลิฟูอะลัยฮิอิหม่ามเนี่ยถูกเอาวางไว้เพื่อให้มีการถูกทำตาม ฟะลาตัคตะลิฟูอะลัยฮิดังนั้นพวกเราทั้งหลายอย่าอย่าขัดแย้งต่อต่ออิหม่าม นะแล้วกฎเกณฑ์ในการปฏิบัติตามผู้ที่เป็น เป็นผู้นำของเราเนี่ย ก็คือคือการการที่เราปฏิบัติตามในสิ่งที่เขาได้มีการวางมาเพราะบางครั้งในหลายๆเรื่องนะเป็นเป็นอะไรครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดุนยาเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของอาคิเราะห์มัสอะละห์บางมัสอะละห์มัสอะละห์อิจติฮาดียะห์เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องทำการอิจติฮาด แต่ ไม่ใช่ทุกคนจะต้องทำการตัดสินการตัดสินในการปฏิบัติเนี่ยเป็นหน้าที่ของใครหน้าที่ของอิหม่ามเพราะฉะนั้นเราที่เราเราเราต้องเชื่อฟังอิหม่ามแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราทำการปฏิบัติตาม อิหม่ามตราบใดนะฮะตราบใดที่อิลลาอันตะเรากุฟรอนบะวาอินดะฮุมินัลลอฮิอินนะกุมินัลลอฮิบุรฮานุ นอกจากพวกเราทั้งหลายจะเห็นการเป็นกุฟรอย่างชัดเจนที่มีหลักฐานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชัดคือมีหลักฐานว่าเขาได้ทำกุฟรอย่างชัดเจนจะมาคิดว่าเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้อันนี้ไม่ได้ แต่เราต้องมีหลักฐานอย่างชัดเจนว่า เราเห็นเขาทำสิ่งที่เป็นกุฟรอย่างชัดเจนนี่คือความละเอียดอ่อนของอิสลามทำไมอย่างนั้นเนี่ยเวลาที่ใครต้องการที่จะโค่นล้มอิหม่ามต้องการที่จะไม่ทำตามอิหม่ามเขาก็จะบอกบอกอ้างเอาว่าเดี๋ยวอิหม่ามทำไม่ดีเราไม่ต้องทำตามไม่ใช่แต่ท่านนบีให้เราปฏิบัตินอกจากว่าเราจะเห็นด้วยกับตาเนี่ย เห็นเขาทำความผิดที่เป็นกุฟร เป็นกุฟรนะอย่างชัดเจนเพราะอะไรนะน้องเพราะที่เราบอกว่าความผิดที่เป็นกุฟรถ้าเราถ้าเราบอกว่าความผิดทั่วๆไปเนี่ยถามว่าในบนโลกดุนยานี้เนี่ยมีใครบ้างที่ไม่ผิด ทุกคนมีความผิด นะทุกคนมีการปฏิบัติเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ากุลุมเนี่ยอาดัมคอตตอมนุษย์ทุกคนมีความผิด ว่าคอยรุนคอตตออีนัตตาวาบูนแต่ว่าคนผิดที่ดีที่สุดก็คือคนที่ทำการตอบัตตัวเพราะนั้นหน้าที่ในการปฏิบัติตามเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอิหม่ามจะต้องเป็นมาลาอิกะฮ์ ผู้นำเนี่ยต้องต้องเป็นมาลาอิกะฮ์ไม่มีความผิดไม่มีอะไรเลยแต่เวลาที่เราเห็นความผิดให้เราทำการอะไรให้เราทำการนะซีฮะห์เราทำการทำการตักเตือนบรรดาอิหม่าม อันนี้คือ หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องการปฏิบัติตามและเรื่องการยับยั้งสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ห้าม สิ่งที่เราได้จากหะดีษบทนี้เนี่ยประการที่หนึ่งคือเราจำเป็นที่จะต้องยับยั้งจากสิ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ได้ห้ามเอาไว้ ประการที่สอง สิ่งที่ท่านนบีห้ามเนี่ย ห้ามไม่ว่าจะห้ามจากการทำน้อยหรือทำมากอิสลามเราก็ห้าม ประการที่สามก็คือการการยับยั้งนั้นเนี่ยง่ายกว่าการปฏิบัติหมายความว่ายับยั้งก็คือสิ่งที่ท่านนบีได้ห้ามเนี่ยเราต้องยับยั้งง่ายกว่าการปฏิบัติปฏิบัติก็คือสิ่งที่ท่านนบีได้ใช้ให้ทำยับยั้งคือไม่ต้องทำ คืออยู่เฉยๆนี่แหละอย่างท่านนบีห้ามห้ามการห้ามการฟังเพลงเราก็ไม่ต้องไปฟัง ท่านนบีห้ามการดื่มเหล้าเราไม่ต้องไปดื่มแต่พอเวลาใช้เนี่ยใช้มันก็จะยากกว่าการการยับยั้งเพราะต้องมีการมีการมีการปฏิบัติและอีกอย่างหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราว่าอะไรท่านนบีห้ามเนี่ยเราต้อง ฟะจตานิบูต้องออกห่างอย่างทันทีแต่อะไรท่านนบีใช้ให้เราทำเนี่ยก็ฟะตูมินฮุมัสตะตออะตุม นะ อันนี้คือสิ่งที่ ท่านนบีได้ ให้เราได้รู้ถึงกฎเกณฑ์นะกฎเกณฑ์ในการดำเนินชีวิตของเราหรือกฎเกณฑ์ในการออกห่างจากสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางเป็นสิ่งต้องห้ามนะ และประการต่อมาเนี่ยการปฏิบัติตามสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้ใช้เนี่ยก็คือปฏิบัติตามความสามารถของเรา ประการต่อมานะ ทำให้เราได้รู้ว่ามนุษย์นั้นเนี่ยมีความสามารถ ตรงนี้เป็นการเป็นการ ตอบโต้พวกญะบรียะห์ที่บอกว่ามนุษย์นั้นเนี่ยเหมือนกับอะไรนะเหมือนกับ ใบไม้ที่ต้องปลิวตามแสกระแสลมมันกำลังจะบอกว่ามนุษย์เนี่ยถูกบังคับ ไม่ได้มีสิทธิ์เลือกอะไรแต่จากหะดีษบทนี้นะฮะเราได้รู้ว่ามนุษย์เนี่ยมีมีสิทธิ์เลือกคือมัสตะตออะตุมตาอะไรพวกเจ้าทั้งหลายมีความ มีความสามารถนะ ประการต่อมา ที่เราได้จากหะดีษบทนี้เนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถปฏิบัติสิ่งที่เป็นวาญิบได้ทุกเรื่อง แต่ ถ้าเราไม่สามารถทำได้ทุกเรื่องเนี่ยเราก็ต้องทำตามที่เรามีความสามารถ ประการต่อมานะเวลาที่เราได้ยินคำสั่งจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือได้ยินหะดีษว่าท่านนบีสั่งทำนั้นทำนี้เนี่ย ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่จำเป็นหรือไม่สมควรนะที่เราจะบอกว่าอันนี้วาญิบหรือว่าสุนนะห์ เพราะทั้งหมดนะเป็นเป็นคำสั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ สิ่งที่เราจะรู้หลังจากที่ หลังจากที่เราเราลืมหรือว่าเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยอันนั้นให้เราถามดูว่าอ๋อสิ่งที่ท่านลืมปฏิบัติไปเนี่ยเป็นวาญิบหรือเป็นสุนนะห์ เราจะได้รู้ว่าถ้าเป็นวาญิบเราให้ทำชดใช้แต่ถ้าเป็นสุนนะห์เราก็อัลฮัมดุลิลละห์เราก็อาจจะไม่ต้องไม่ต้องทำชดใช้มาเพราะเป็นสิ่งที่เอ่อเป็นมุสตะฮับเป็นสุนนะห์ ประการต่อมา อะไรก็ตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้หรือท่านนบีห้ามเนี่ยมันคือมันคือชะรีอะห์มันคืออิบาดะห์ นะ ประการต่อมา หนึ่งในสิ่งที่เป็นสาเหตุของความความพินาศของชนก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือการ การถามมาก นะเพราะประชาชาติก่อนหน้านี้เนี่ยเขาพินาศกันไปเพราะว่าการถามมากและอีกสิ่งสุดท้าย ที่เราได้จากจากหะดีษบทนี้เนี่ยก็คือการ การนะการระวัง การฝ่าฝืนนบี ระวังการขัดแย้งกับนบีเพราะนี่คือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ให้อะไรฮะสิ่งที่ทำให้เราได้อาจจะพินาศลงไปได้นะ แล้วพบกันใหม่นะฮะกับหะดีษต่อมาในหะดีษเรื่อง สิ่งที่เป็นของฮาลาลที่เป็นของที่ที่ดีว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเกณฑ์ไว้อย่างไรท่านนบีได้กล่าวไว้อย่างไรในในหะดีษบทหลังจากนี้วันนี้คงฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม